อ่ะ ต่อไปครับ <laughs> วันนี้ก็ มา อี พี สองใส่เกียร์ ขั้นแรกใส่เกียร์หนึ่ง ดันขึ้นไป นี่เกียร์หนึ่ง
ค่อยๆปล่อยคลัตช์
ค่อยปล่อยคลัตช์ไปโลด
ไปยังไง
เร่งไปเรื่อยๆ
ต่อไป
เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์ ใส่เกียร์สอง หักลงมาข้างล่าง ตึ๊ก ปล่อยคลัตช์เร่งคันเร่ง
เหมือนเด้งเหรอ
อ่ะ
อ่ะต่อไปนะครับ กะเกียร์สามครับ ผลักมาเกียร์ว่างแล้วก็ผลักขึ้นไปตรงๆแล้วปล่อยคลัตช์เร่งเครื่อง บันนี้เกียร์สี่นะครับ พาลงมาครับ ลงมาข้างล่าง ปล่อยคลัตช์ เร่งไปเรื่อยๆครับ ให้ได้รอบสักหน่อย
อางู
อ่ะต่อไป เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ห้าไปเกียร์ว่างแล้วก็ผลักเข้ามาทางนี้แล้วก็ขึ้นข้างเทิงครับ ปล่อยคลัตช์ ไปโลดวันเนี้ย ยาว